สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะฮะ ก็มี 4 ตัว 4 คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู 4 ตัว 4 คู่วันนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปสรุป 4 ตัวเมื่อวานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม สำหรับเมื่อวานนะต้องบอกว่าเขียวปืดนะครับนะหวานเจี๊ยบนะครับนะก็ 4 ตัวนะครับเข้าทุกตัวนะครับกินครึ่ง 2 ตัวนะครับกินเต็ม 2 ตัวนะครับใครที่เล่นบอลสเต็ปก็แตกอย่างหวานเจี๊ยบใครที่ตามบอลเต็ง4ตัวก็กินอย่างหวานเจี๊ยบนะครับก็ไม่รู้ว่าจะฟุกเข้า4ตัวได้อีกเมื่อไหร่ท่านผู้ชมนะแต่นะฮะ แต่ ป๋าอยากจะพูดอะไรสักนิดนึงนะท่านผู้ชมนะป๋ามองว่า10วันที่ผ่านมาเนี่ยป๋า top form มากเลยนะฮะหน้า YouTube เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนะครับถึงวันที่ 30 เมษายนท่านผู้ชมคำพูดป๋ามีหลักฐานนะครับท่านแค่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของป๋าที่ป๋าลงอ่ะตามวันที่ที่ป๋าบอกเลยนะครับวันที่ 20 ถึงวันที่ 30เนี่ยท่านผู้ชมป๋าพลาดแค่วันเดียวนะครับป๋าพลาดแค่วันเดียวที่มันตายมากกว่าเข้าอ่ะ แค่วันเดียวนะครับแค่วันเดียวคือวันที่ 27 ท่านผู้ชมลองไปหาดูได้เลยนะครับป๋าตาย 3 ตัวนะครับแล้วก็เข้าแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันอื่นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะเข้ามากกว่าตายนะฮะแล้วก็มีเข้า2ตาย2ประมาณ3วันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับย้อนกลับไปดูได้คำพูดป๋าทุกคำพูดมีหลักฐานหมดนะฮะ ป๋าไม่จำเป็นต้องเฟกหรืออุปโลกให้ตัวเองดูดีหรือว่าให้เป็นคนเก่งเป็นเซียนบอลที่ผู้วิเศษอะไรไม่ใช่นะฮะป๋าก็เป็นนักลงทุนนักเดิมพันธรรมดานี่แหละนะครับแค่เป็นคนที่มีเทคนิคมีแนวการมีแนวทางนะครับในการวิเคราะห์บอลแล้วก็มาอัดคลิปนะฮะกระจายสู่สาธารณชนแค่นั้นเองใครที่ชอบเหมือนกันนะฮะก็ติดตามกันนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่นไม่เป็นไรนะครับแค่นั้นเองท่านผู้ชมแล้วก็ป๋าก็มีกลุ่ม VIP นะครับกลุ่ม VIP ป๋าก็ให้ทีเด็ดทุกวันนะครับในกลุ่ม VIP บอลเต็งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย9ตัวนะครับแล้วก็บอลสเต็ป3 ชุดนะครับแล้วก็รวมถึงบอลเช้าบอลบ่ายบอลเย็นก็มีหมดนะครับสโลแกนป๋านะครับชัดเจนมากนะครับอยู่กับป๋านะครับต้องเข้ามากกว่าตายนะครับต้องได้มากกว่าเสียต้องกำไรมากกว่าขาดทุนท่านผู้ชมก็ฝากไว้คิดด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับนักลงทุนแล้วกันนะครับวันนี้ไปดู4ตัว4คู่กันเลยครับผม มาถึงคู่แรกตัวแรกนะครับในศึกกันโชเซเรบีอิตาลีนะครับระหว่าง คาตันซาโลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี เวนิสนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2 ทุ่มตรงท่านผู้ชมแต่ก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล Head to Head ก่อนว่าคู่นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกัน3นัดแต่2นัดที่เหลือตัดออกไปเลยนะครับมาดูได้แค่นัดเดียวก็คือปี 2023 ล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเวนิสนะครับที่เอาชนะ คาตาซาโลมา 2-1 นะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง 1 นัดด้วยนะครับ ส่วนฟอร์มเจ้าบ้านอย่างคาตาซาโลนะครับ5นัดล่าสุดก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับกินเดิม 1,400 เสียเดิม 1,100 นะครับตรงนี้แล้วก็สูง 3 นัดต่ำ2นัดนะครับนี่คือฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับ ส่วนฟอร์มของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่าง เอซี เวนิสนะครับก็ชนะ 3 นะครับเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับกินเดิม 1,300 เสียเดิม 1,200 นะครับแล้วก็สูง 3 ต่ำ2นะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคาคู่นี้กันหน่อยนะครับว่าน่าสนใจหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ท่านผู้ชม คู่นี้ สำหรับป๋าเนี่ยมันแปลกนะแต่ไม่รู้ว่าในลีกมันจะแปลกหรือเปล่านะครับกันโชเซเลบีเนี่ยเป็นลีกที่สัดส่วนบอลต่ำท่านผู้ชม ราคาปปเนี่ยสูงต่ำส่วนใหญ่จะอยู่ที่2ลูกถึง2ลูกควบแต่คู่เนี่ยราคาปปโดดมาถึง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยท่านผู้ชมมันสูงมากนะ มันเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะคู่เนี่ยชัดเจนเลยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันเลยนะฮะแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยดูแบบด้วยตาเปล่าเน้นๆนะไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงท่านผู้ชม ดูนะฮะข้างบนเนี่ยนะครับต่อครึ่งควบลูกไหล1ลูกใช่ไหม นะเห็นไหม ต่อ1ลูกเนี่ยต่อครึ่งควบลูกท่านผู้ชมดูสกอร์สูงต่ำดิฝั่งเนี้ยนะฮะเห็นไหมฮะ2ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะฮะ ครึ่งลูกบ้าง เนี่ยนะฮะราคาครึ่งลูกก็2ลูกครึ่งเดี๋ยวไปดูราคาปปกันบ้างนะฮะ ราคาปปบ้าง ก็2ลูกครึ่งนะครับ2ลูกครึ่งเนี่ยป่าว่าเยอะนะ2ลูกเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ราคาปปนะสูงต่ำ2ลูกควบ นะอันนี้ราคา <coughs> ครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำยังครึ่ง2ลูกครึ่ง ดังนั้นเนี่ย คู่เนี้ยนะฮะคาตันซาโลเนี่ยนะครับเจอกับเอซีเวนิสเนี่ยเป็นคู่ที่ สัดส่วนบอลสกอร์สูงเนี่ยสวยที่สุดในลีกแล้วก็มีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันจากบอลสกอร์สูงนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ ระหว่างคาตันซาโลนะครับเจอกับเอซีเวนิสนะครับป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3จัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่ 2 ตัวที่ 2 นะครับในศึกรัสเซียครับนะฮะระหว่างดินาโมมอสโกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตักมอสโกนะครับท่านผู้ชมคู่นี้เตะเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรงนะครับแต่ก่อนที่จะมาดูราคาคู่นี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาหลายนัดนะครับแต่ขออนุญาตดูแค่ 4 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันแล้วกันนะฮะ4 นัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้าน ดินาโมมอสโกนะครับชนะ 1 นัดนะครับแล้วก็สปาร์ตักมอสโกนะครับชนะ 3 นัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง 3 นัดต่ำ 1 นัดท่านผู้ชม ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างดินาโมมอสโกนะครับก็ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับกินเดิมพัน4เสียเดิมพัน1นะครับแล้วก็สูง 4 ต่ำ 1ท่านผู้ชมนะฟอร์มดีมากนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างสปาร์ตักมอสโกเนี่ยนะครับก็ชนะ 2 เสมอ 2 นะครับแพ้ 1 กินเดิมพัน3นะครับแล้วก็เสียเดิมพัน1ยก 1นะฮะสูง 2 นัดต่ำ 3 นัดนะครับนี่คือฟอร์มของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของราคากันหน่อยท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โหราคาเนี่ย สูงปี๊ดเลยท่านผู้ชมมาดูกันฮะ ฮันนี่แคปนะครับเปิดมาที่ราคาปอปอนะครับแล้วก็ไหลลงมาเหลือราคาเสมอนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3 ลูกนิ่งๆเลยนะครับไม่ไหลขึ้นไม่ไหลลงนะครับแค่นี้ก็สวยแล้วท่านผู้ชมเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ แน่นอนนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแน่นอนเพราะอะไรฮะเพราะว่า รัสเซียครับเนี่ยนะฮะ แค่ในลีกเนี่ย มันยังต่ำเลยนะฮะมันยังต่ำเลยนะครับมีบางคู่น้อยคู่มากที่จะแบบราคาปอปอราคาเสมอแล้วจะหลุดมา2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3ลูกอะไรเงี้ยน้อยมากนะครับแล้วก็ยิ่งเรื่องของเรื่องคือวันเนี้ยคู่เนี้ยเป็นบอลถ้วยนะ ทุกบอลถ้วยทุกลีกนะครับบอลถ้วยทุกลีกไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามทุกลีกบอลถ้วยจะสัดส่วนบอลเนี่ยนะครับต่ำกว่าบอลลีก นะฮะแต่คู่เนี้ย สัดส่วนบอลเนี่ยสูงกว่าบอลลีกอีกดังนั้นเนี่ยในใจป๋าเนี่ยมีหน้าเดียวเลยคือบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมนะฮะหลักการวิธีการเทคนิคการดูบอลสกอร์สูงเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณใส่ใจมันหรือเปล่านะครับคุณจับต้นชนปลายถูกหรือเปล่าคุณรู้วิธีหรือเปล่าคุณอ่านเกมออกอ่านราคาน้ำออกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ หนึ่งเนี่ยคู่เนี่ยมี2เทคนิคจะหลักๆเลย1คือสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์กับ2นะครับ อันดับห่างกัน1อันดับอันดับ3เจออันดับ4แบบเนี้ย มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้นะครับ ดินาโมมอสโกนะครับเจอกับสปาร์ตักมอสโกคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่3ลูกจัดไปตัวที่2ครับผม มาถึงคู่ที่ 3 ตัวที่ 3 นะครับในศึก ออสเตรียครับนะฮะรอบชิงชนะเลิศท่านผู้ชมระหว่างสตอมกราสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาปิดเวียนนานะฮะคู่นี้เตะเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรงนะครับก่อนที่จะมาดูราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูล Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้เคยเจอกันหลายนัดเหมือนกันนะแต่ป๋าขออนุญาตดู 5 นัดล่าสุดแล้วกันนะฮะ วัดชัวร์ไปเลยนะครับ5 นัดล่าสุดนะครับลาปิดเวียนนาเนี่ยเอาชนะมา 1 นัดแล้วก็สตอมการ์ดเนี่ยนะครับเอาชนะ มาสตวมนะครับสตวมกาสนะครับสตวมกาดนะครับไม่ใช่สตอมนะฮะสตวมนะครับสตวมกาดนะครับเอาชนะ 2 นัดแล้วก็เสมอกัน 2 นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูง2 นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ3 นัดนะครับ5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับเจ้าบ้านอย่างสตวมกาดนะครับ ใช่ป่ะท่านผู้ชมมันมีสตวมกาสกับสตวมกาดนี่แหละนะครับป๋าก็ออกเสียงไม่ถูกแต่มันอ่านประมาณนี้นะฮะ ก็5 นัดล่าสุดเจ้าบ้านนะครับชนะ 4 นะครับเสมอ 1 กินเดิมพัน 5 นัดคือ 5 นัดล่าสุดเนี่ยของเจ้าบ้านเนี่ยไม่เคยเสียเดิมพันเลยท่านผู้ชมนะฮะน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ ชนะ 3 นะครับต่ำไม่ใช่ชนะ 3 สูง 3 ต่ำ 2ท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนโอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ ฟอร์มต่างกันลิบลับเลยนะฮะทีมผู้มาเยือนเนี่ยนะครับแพ้ 3 เสมอ 2 นะครับ เสียเดิมพันนะเสียเดิมพันนะ 4 กินเดิมพันเพียงแค่ 1 เท่านั้นเองสูง 2 ต่ำ 3 ฟอร์มต่างกันลิบลับท่านผู้ชมดูเจ้าบ้าน ชนะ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 หมดกินเดิมพันทุกนัดแล้วดูทีมเยือน นะฮะ แล้วรอบนี้เป็นรอบชิงแล้วก็ราคาสวยด้วยนะครับป๋าลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นสัดส่วนบอล ถ้าสัดส่วนบอลอยู่ในเกณฑ์อันเนี้ยแน่นอนเลยนะฮะแต่ถ้าสัดส่วนบอลต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยอันนี้ก็ต้องเสี่ยงหน่อยแล้วกันนะครับไปดูกันเลยฮะ สัดส่วนบอลมัน2 ลูกครึ่งท่านผู้ชม หนักใจเหมือนกันนะ บอลถ้วยรอบชิง สัดส่วนบอลมันไม่ตายตัวอยู่แล้วเพราะเป็นบอลรอบชิงใครๆก็อยากได้แชมป์ใช่ไหมมันไม่มีว่าทีมเก่งกว่าอ่อนกว่าอะไรอย่างนี้หรอกนะครับใครๆก็อยากได้แชมป์ต้องเล่นเต็มที่เท่านั้นแหละแต่สำหรับป๋านะฮะ ไม่ต้องสืบเลยคู่นี้นะครับ นะ ราคาน้ำก็โอเคอยู่นะครับราคาจ่ายเสมอราคาจ่ายบอลรองอ่ะแล้วก็เจ้าบ้านด้วยนะครับ ท่านผู้ชมคู่นี้ป๋าไม่แน่ใจนะครับโอเคไม่ใช่เจ้าบ้านนะครับป๋าพูดผิดนะครับตอนแรกป๋าไม่เห็นตัวเอ็นนะฮะคู่นี้เตะสนามกลางนะครับนะ สนามกลางนะฮะถ้ามีตัวเอ็นขึ้นแบบเนี้ยนะครับรอบชิงอะเตะสนามกลางอยู่แล้วท่านผู้ชมจะได้ไม่เป็นได้เปรียบเสียเปรียบกันไงแต่ที่ป๋าพูดเจ้าบ้านไปเพราะว่ามันเป็นความเคยชินนะฮะ คู่นี้เตะสนามกลางนะครับนะสำหรับป๋าเองเนี่ยป๋ามองว่า ฟอร์มเนี่ยนะครับต่างกันลิบลับนะฮะถ้าสตอม การ์ดเนี่ยนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยไม่เคยเสียเดิมพันเลยแล้วมาแพ้มาเสียเดิมพันรอบชิงเนี่ย ก็เกินไปท่านผู้ชมนะเกินไปลาปิดเวียนาเนี่ย5นัดล่าสุดเนี่ยกินเดิมพันแค่นัดเดียวเสียเดิมพันถึง4นัดแต่มากินเดิมพันในนัดชิงเนี่ย ก็เกินไปท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยมองตามหลักความเป็นจริงแล้วแต่หน้าบอลเรื่องของฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้ามองตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ทีมสตอมการ์ดเนี่ยนะครับมีแนวโน้มกินเดิมพันมากกว่านะครับป๋าให้ต่อสตอมการ์ดนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกจัดไปตัวที่3ครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่4นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับนัดแรกนะครับของดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2:00 ตรงท่านผู้ชมนะฮะ คู่นี้นะครับก่อนที่จะดูราคาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลก่อนละกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูแค่บอลถ้วยนะครับบอลถ้วย4นัดเลยแล้วกันนะฮะตั้งแต่ปี 2020 ถึงปี 2023 เนี่ยก็เป็นทางด้าน ปารีสนะครับ เอาชนะดอร์ทมุนด์มา2นัดแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะปารีส1นัดเสมอ1นัดนะครับจะประมาณนี้ท่านผู้ชม มาดูฟอร์มเพียวๆนะครับแค่บอลถ้วยเลยนะครับบอลลีกตัดออกไปเลยนะฮะ4นัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์นะครับก็ชนะ2นะครับแพ้1เสมอ1กินเดิมพัน3นะครับแล้วก็เสียเดิมพัน1สูง2ต่ำ2นะครับแล้วก็สูงแรกนะครับ4นัดเลยท่านผู้ชมสำหรับดอร์ทมุนด์นะ ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างปารีสนะครับตัดบอลถ้วยออกไปไม่ใช่ตัดบอลลีกออกไปนะครับให้เหลือแค่บอลถ้วยนะครับปารีสนะครับชนะ3นะครับ แพ้1กินเดิมพัน3เสียเดิมพัน1แล้วก็สูง3ต่ำ1นะครับสูงแรกก็สูง3ต่ำ1เหมือนกันนี่คือฟอร์มของทีมผู้มาเยือนนะครับประมาณนี้เลยท่านผู้ชมโอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของราคากันหน่อยท่านผู้ชมราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า ราคาเนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าช่วงเนี้ยทีมใหญ่เจอทีมใหญ่อะมันไม่มีหมูมาให้เชือดนะมันไม่มีหมูอย่างขับบูธมันไม่มีหมูอย่างปอโต้อย่างอะไรเงี้ยมาให้เชือดมันมีแต่ทีมใหญ่เจอทีมใหญ่อะ top คือเขาเรียกว่าอะไรอะ top 5ลีกอะของโลกอะนะฮะมาเจอกันอะดังนั้นมันยิงกันกระจายอยู่แล้วนะครับนะรอบลึกๆยิ่งยิงกันกระจายนะครับนะมึงยิงมากูยิงกลับมึงยิงมากูยิงกลับประมาณนี้นะฮะดังนั้นคู่นี้มีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะแต่ต้องไปดูราคาในว่าเป็นยังไงท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ อ่ะ โอ้โหราคาในต้องบอกตรงนะท่านผู้ชมนะหน้าบอลเนี่ยป๋าไม่มองเลยแบบพูดตรงนะป๋าไม่มองเลยหน้าบอลเนี่ย แฮนดิแคปใน rate ราคาเสมอราคาปอปอเนี่ยสูงต่ำ3ลูก3ลูกควบก็โอเคแล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าคู่นี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็น3ลูกแล้ว3ลูกทั้งหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยไปสูงเลยชัดเจนนะครับถ้าสมมติมันเป็น3ลูกควบก็3ลูกควบทั้งหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยไปสูงเลยชัดเจนสูงเต็มเวลานะครับแต่ว่า คู่นี้ท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีอยู่2ราคาคือ 1 3 ลูกควบไหลลง3ลูกกับ3ลูกไหลขึ้น3ลูกควบราคาน้ำไขว้กันแบบเนี้ยนะครับ มันอาจจะ สูงเต็มเวลาก็ได้ หรืออาจจะต่ำเต็มเวลาก็ได้แต่ ราคาอย่างนี้นะครับน้ำไหลแบบนี้นะครับมันเป็นเทคนิคส่วนตัวของป๋าเองนะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงแรก นะฮะ ราคาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสูงแรกกินเดิมพันดังนั้นคู่นี้นะครับ ป๋าขออนุญาตแล้วกันนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์แชร์กแมงคู่นี้ป๋าให้สูงแรกในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งจัดไปฮะเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ด4ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าก็ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ป๋ามีกลุ่ม VIP นะครับบางท่านรู้แต่ก็ไม่อยากเข้าหรือบางท่านไม่รู้นะครับเลยเข้าไม่ได้นะครับป๋ามีกลุ่ม VIP ท่านผู้ชมในกลุ่ม VIP ป๋าเนี่ยป๋าก็เป็นพ่อบ้านนะครับเป็นหัวเรือในการพาทำกำไรนะครับดังนั้นเนี่ย ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางอีกทางเลือกแล้วกันสำหรับนักลงทุนนะครับใครที่ว่าเป็นนักลงทุนแล้วนะครับยัง ไม่ได้มีกำไรอะไรเพิ่มเติมหรือว่า <coughs> ยังหากำไรจากฟุตบอลไม่ได้เนี่ยนะครับป๋าก็ขออีกหนึ่งทางเลือกคือกลุ่ม VIP ป๋าท่านผู้ชม ท่านลองเข้ามาอยู่สัก1อาทิตย์หรือ1เดือนดูแล้วกันนะครับแล้วตัดสินใจทิ้งว่าท่านจะออกหรือท่านจะอยู่ต่อนะครับนะแต่ ทุกการลองทุกการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ย รับรองแน่นอนท่านเจออะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับนะ ป๋าโหมกการันตีนะครับสโลแกนในกลุ่มป๋าชัดเจนนะครับอยู่กับป๋านะครับต้องเข้ามากกว่าตายต้องได้มากกว่าเสียต้องกำไรมากกว่าขาดทุนเพราะว่าจะให้เข้าไปตลอดมันไม่ได้ฟุตบอลมันมีเข้ามีตายนะครับ ฟุตบอลมันมีเข้ามีตายนะครับ มันจะเข้าทุกวันเข้าทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้แต่ป๋าการันตีเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับเข้ากลุ่ม VIP ของป๋ามารับประกันคุณมีเงินใช้แน่นอนแค่นั้นเองนะฮะ สนใจแอดไลน์มาทักไลน์มานะครับไม่ว่า ID Line นะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้เนี่ยท่านกดลิงก์ได้เลยเป็น QR code สแกน QR code นะครับหรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ที่จะสแกน QR code ก็สามารถพิมพ์ ID Line ได้นะครับ @968MLFGU นะครับแต่อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับนะ @968FL MLFGU ท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะกันโอเคท่านผู้ชมมาสรุปทีเด็ด4ตัววันนี้กันเลยนะตัวแรกนะครับ คาตันซาโร่นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับมีหน้าเดียวนะครับ ตัวที่2นะครับดินาโมมอสโกนะครับป๋าก็ให้สูงไปที่3ลูกแล้วก็ วัดดินาโมมอสโกได้นะท่านผู้ชมนะ ตัวที่3นะครับ สตวร์มกราซนะครับคู่นี้ป๋าก็ให้ต่อนะครับหน้าเดียวเลยครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่4นะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยป๋ารู้สึกว่า ถ้าใครที่ชอบบอลสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ยก็ลุ้นได้นะครับลุ้นทั้งสูงแรกแล้วก็ลุ้นทั้งสูงเต็มเวลาเลยแต่สำหรับป๋าเองเนี่ยระหว่างสูงแรกกับสูงเต็มเวลาเนี่ยป๋ามองว่าเปอร์เซ็นต์ในการกินเดิมพันเนี่ยสูงแรกมากกว่านะครับนะดังนั้นในคู่เนี้ยป๋าให้สูงแรกนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งหรือถ้าราคามันไหลไปลูกครึ่งก็ใส่ไปลูกครึ่งเลยท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะอาจจะเข้ามาชมหรืออาจจะเข้ามาตามหรืออาจจะเข้ามาสวนเนี่ยไม่ว่ากันแต่ขอแค่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆแล้วท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม